สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพังอุ้มบุญ เฮ้ยแสบเนาะกล้วยนี่ พี่ไปเดี๋ยวเอากล้วยมาให้กิน โอ้ พี่ก็กินน้องก็กิน พี่กินอหย่างกินขนม <laughs> น้องก็กินคือกันค่ะ เอ้ย เอาแข่งกัน กะมีแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเดอะแก๊งบัวบานนี่แหละค่ะ ของเดอะแก๊งของน้องๆเดอะแก๊งเพิ่นได้เฮ็ดเสื้อมาให้ทางบ้านน้องอุ้มบุญ เพื่อได้จำหน่ายใส่น้องปายหันมาเบิ่งมาใกล้ๆแม่มึงเออเนี่ย เพื่อได้จำหน่ายค่ะ เอาไว้ เป็นค่าขนมให้น้องเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น <laughs> พลทหาร <laughs> อ่า
ตัดผมไป
ตัดผมมายางรอเลยมื้อนี้ก็อยากอายทรงผมแหน่จักหน่อย เสื้อน้องอุ้มบุญค่ะเพราะได้เป็นค่าอาหาร เสื้อเป็นเสื้อ free size ค่ะ เพิ่นได้เฮ็ดมาสี่สิบตัวบอกให้แม่ขายพอได้เป็นค่าอาหารให้น้อง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ทางเบอร์พ่ออูดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าสองกับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละค่ะ เฟซบุ๊กกับน้องอุ้มบุญอูดทักมาได้ค่ะ เมดกล้วยแล้ว
โอ้เสียงตดไงเฮ้ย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 ก้มก้ม
ไปค่ะ ไปเบิงเบิงพ่ออูดเฮ็ดอีหยัง
มา มาเลยมา
เรื่องดังไฟอยู่ครับ
แสะ เอาเสียมาให้เพิ่นเบิงนี่เบิงใกล้ๆนี่พ่ออูดก็ใส่คือกันค่ะ เป็นเสีย free size ค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้พอได้เป็นค่าอาหารให้น้องๆ
ไม่บอกเลยดิ
อันนี้ก็เป็นเสื้อค่ะ สวยค่ะน้องอุ้มบุญอย่างงามเลยเพิ่นวาด
ครับปากจะรู้อยู่
ถ้าแม่มีทุนก็อาจสิหาใส่ให้อยู่แต่ตอนนี้ก็คือว่าเพิ่นให้มาจำหน่ายก่อนก็พอสิได้เป็นค่าอาหารให้น้องหลังคามีทุนก็สิหาใส่มาแล้วก็เป็นผ้าถุงเอาผ้าถุงเอามาให้เบิ่งเบิ่งผ้าถุง
มีผ้าถุง
นะก็เป็นผ้าถุงค่ะ
ถึกไล่บ่
โอ้ยหัวสัก <laughs> เป็นผ้าถุงลายงามๆค่ะ เป็นผ้าด้ายมัดหมี่ เป็นของกลุ่มหมู่บ้านน้ำหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ด
ครับ มีหลายไล่อยู่ครับ
มีหลายลายท่านใดสนใจก็ทักมาได้
ไล่นี่
ทางเบอร์พ่ออูดนี่แหละค่ะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าสอง ไอดีไลน์กับตัวเดียวกันนี่แหละค่ะนี่ไลน์นี่ก็มีค่ะงามค่ะ
ครับ ครับ
มีแต่ลายงามๆอันนี้ก็มาเบิ่งค่ะพ่ออูดสิเฮ็ดกับข้าว
ครับ ครับขอบครับ มาเด้อพี่น้อง
อาจสิ หัวขาดแน่เพราะว่าพ่ออูดสูงแห้งแม่บ่ใครอันนี้
หืม
แม่บ่ถึง <laughs> อาจจะช่วงเทิงอาจจะ <laughs> หายหายแน่นิดนึง <laughs> บ่ได้หัวขาดนั่นดอก <laughs> ช่วงเทิงหาย
บอกไปตัวที่
บ่ได้ตัวตีบตัว
เราจะถูก
โอ้ลูกสาวหมู่มาหาห้องแล้ว อยากไปน้ำหมู่ ถ่ายอยู่นั่นละละเดี๋ยวพ่ออุดเฮ็ดกับข้าวแล้วสิพา ย่างอ้อมบ้าน
ใส่หลายบ่น่ะ
อย่าใส่หลายหลาย ใส่พอประมาณน้ำสิได้แกงเห็ดค่ะมื้อนี้บ่ทันได้ นี่แกงเห็ดแกงเห็ดเพาะ เห็ดเพาะ ก็สีครึมๆแหน่จักหน่อย เห็ดเพาะเพราะว่าเห็ดเพาะนี่ เห็ดเพาะเพิ่นอยู่ น้ำแบบว่าหินโอ้อัน พื้นดินที่เพิ่นเผาไฟแล้วก็เห็ดก็จะออกสีนี่แหละค่ะ จะเป็นเห็ดเพาะหนัง กับเห็ดเพาะฝ้าย ก็มี เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ค่ะอยากให้แม่ค้ายแจงให้เบิ่งแหน่ ให้แม่ค้ายแจงให้เบิ่งเอาพ่ออูดถือไม้เท่านี่แม่จะเป็นคนแกงเอง ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวสิได้แกงเห็ดให้เบิ่งเท่านี่
เอาแกง ให้แซ่บๆเด้อ
ถ้าใจพ่ออูดแกงยันบ่พัน
อืม
ไปฟ้าหมอจักหน่อยยันข้วนเขา
<laughs>
ข้วนแห้ง ว่าแม่นใส่น้ำครึ่งหม้อติ
เออสดน้ำก็ดีเป็นตาแซ่บ สดน้ำแซ่บน้ำก็ตอนนี่ละ โอ้หม้อไฟ เบิ่งเครื่องต่อครับ
ดังไม่ก็ควรแน่ เฮ็ดก็งามอยู่ค่ะเพิ่นส่งมาให้ก็ ถ้าเลยจากมื้อนี้ก็อาจสิมี
เออ
<laughs> เพราะว่ามันเป็นของสดค่ะอาจสิเน่าได้พอดีล่ะจ้ะ ก็กินได้อยู่
เออ
เฮ็ดสดๆเพิ่น
ใส่เครื่องหยังแหน่มันส่ำนี้ติ
ก็มีตะไคร้มีข่าใส่ข่า ใส่น้ำหมอก่อน อันนี้ปาดข่าอยู่
ใส่ว่าตำพริกบ่
เดี๋ยวตามขั้นตอนแล้วเนาะไว้เรื่อยๆ
อืม เอาแม่ขายกำลังตำพริกอยู่
เฮ็ดคนเดียว ถ้าได้ตำเลย
ติ
กำลังซอย
เอาครับตำต่อแล้วครับตำพริก มาเด้อพี่น้องกิน อันนั้นน้ำกันแกงเห็ด
แกงเห็ด เห็ดเพาะ
แกงเห็ดเพาะ
หน้านี้เห็ดเพาะออกค่ะฝนตก
อืม อืม แกงเห็ดเพาะ
เอฟ ซี เพิ่นก็เลยส่งมาให้กินเพิ่นว่า ส่งมาจากโคราชค่ะ
บ่เคยได้กินจักเที่ยเดะนี่ บ่ได้ไปหาเนาะ
ดุนเร็ว บ่ได้ไปหา
กินแต่เห็ดแกงเห็ดผึ้ง
<laughs>
บ่ได้เบิ่ง ไปบ่ได้เบิ่งจักเที่ยบ่ได้เข้าป่าจักเที่ยฝนกับฝนบ่มี
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากมาให้ ให้แม่ได้กินแกงเห็ดแซ่บบ่น้อ
นี่ไข่แกง
สุดฝีมือค่ะ
แซ่บๆไม่ไข่แกงแซ่บๆส่วนเอฟซีมากินหลายๆคนคือสิแซ่บดีเนาะ
ใส่เกียร์จักหน่อย ใส่หลายสิเข้ม พริกก่อน
เอา หลังเติงๆมาเลย โอ้ย
สิเหล็กบ่โอ้
โอ้ตำข้างล่างนั่น
ยันบ่เหล็ก
เอา เอาใส่หยังต่อ
เจ้าพริกใส่ค่ะ บักขามใส่ใบบักขามเร็ว
ใส่แล้ว
ใบบักขามก็ใส่เลยค่ะ
บ่ทันได้ใส่อันแต่อันนั้นบ่
ใส่พริก
อืม
ใส่พริก
เห็ดบ่ทันได้ใส่
เห็ดบ่ทันได้เอามาใส่
เออแซ่บครับพี่น้องแซ่บมาเด้อครับ จักสิเป็นจังได
เห็ดลงใส่
เอาเห็ดใส่
โอ้ยเหรอ
หืม ของหายากคือเหียซ้ำโอ้ยเทลงโลดไปหยังเออนั่นแหม
ไปเร็ว หลายบ่ แกงหมดเลยติ
เอากินหมดบ่ล่ะ
อยากกินบ่หมดเอาอีกจักหน่อย
เอาเพื่อเอฟซีนำ
อีกจักหน่อยกัน
<laughs> เออเอาใส่อีกจักหน่อยนะครับ
โอ้น้ำไหล
น้ำไหลแล้วมันเดี๋ยวก็แห้ง สด <laughs>
น้ำไหลคน
พอดี
แกงหมดเลยเป็นหยัง มันสิเน่า
เออแกงมันหลุดเอามา
อย่ามันแบบว่าเพิ่นก็เอามา
แต่มันเสียก่อน
มาให้มันเอออย่ามันเสีย
เอามาแม่ขายมา
เลยทีเดียวนี่นะ
เออ มาเด้อพี่น้องแกงให้หมดนี่ล่ะ พอสิได้ปันกันหมู่ปันพวกเพิ่นได้กินนำแน่
ให้ข้างบ้านเพิ่นกินน้ำบ่เป็นน้ำ
เทเลยล่ะเทนี่ เป็นน้ำติ ตัวน้ำตัวดี
บ่น้ำล้างเนาะมัน
น้ำ เออ นัวนัวมื้อนี้นัวใส่ผงนัวหลายๆ <laughs> มาเด้อครับเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยาก มากิน ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีได้ฝากเห็ดเพาะ แม่นบ่
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะภาษาไทยเพิ่นเว้าจั่งซี้บ่
เพาะเอิ้นเห็ดเพาะคือกันนั่นล่ะ
ติ เห็ดเพาะ เอฟ ซี ใจดีให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำรวยเงินทองเงินไหลกองให้ทองไหลมาครับ
น้ำปลาแดกใส่น้ำ
สุผู้สุคนนั่นล่ะครับ เอา อืมปลาแดกก็ใส่ ผงนัวก็ใส่ หมดแต่เมืองแซ่บมันล่ะครับพี่น้อง <laughs>
ปิดไว้ให้มันร้อนจักหน่อยก่อน
เอาปิด เร่งไฟขึ้น ครับแกงไก่จะสำเร็จแล้วครับพี่น้อง
โอ้แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เออ บ่อยากซิมเด้บัดนี้
เดี๋ยวไฟตู้มาใส่ก่อน
เอาไฟตู้มาใส่
ไฟตู้ ไฟตู้ก็จากสวนนี่แหละค่ะ
ไฟตู้ปลูกไว้จากสวนนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้ปลูก
ไฟตู้
ครับ เออ
ใบไฟตู้สดๆเลย
ไฟตู้ใบงามนี่เนาะอืม
เก็บมาจากสวน
เออหอมได้บัดนี้ กินแกงเห็ดเพาะ
แกงเห็ดเพาะน้ำบ่เจาะเพิ่นว่า
พี่น้องเอฟ ซี เพิ่นใจดีเพิ่นซื้อหยังเนาะ ฮะ
ซื้อจังไดวะ
<laughs> บ่ได้อ่านซื้อจำบ่ได้ ขอโทษเด้อพี่น้อง เอาอ่านเบิ่งวริศลา
วริศลา
อืมวริศลา
วริศลา
เออคุณหยังรักรักสนิทเออวริศลารักสนิท
ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับเห็ดเพาะแกงเห็ดเพาะ
ครับ เออ
ก็พอดี
ผ้าแกงแล้วครับพี่น้อง
ถ้า
มาอยู่มากินน้ำกันครับ
ถ้าอยู่อีกหลายมื้อก็อาจสิ
เออ
เน่าคือว่าล่ะแต่พอพอดีเพิ่นก็ส่งมาให้มันก็บ่ทันเน่าค่ะพอดี
แม่ข่ายแกงหมดเลย อืม
อืมแซ่บหอมๆอืม
เออ แกงใหม่ๆครับบัดนี้ไปยกลงแล้วบัดนี้
ตักให้เพิ่นเบิ่ง
ตักเบิ้ง
เป็นตาแซ่บบ่
เบิ้งหน้าตาไง
เป็นตาแซ่บอยู่
อืม
มันตาหน้าตาคนเฮ็ด
<laughs> อื้อหน้าตาพ่อไป
แก
พ่อไปไอ้เขาร้านใหม่แล้วร้านเสริมสวยใหม่
โอ้ย ทำนี่ละเนาะเกิดมางามทำนี่ละ
มา เอา
งามกว่านี้ก็คนใหม่หันตัว
เอาไปว่างเบิ้ง เออมาเด้อพี่น้องเด้อมาแรงนี่ แรงนี่กิน
แม่ก็กินตัวนี้ละค่ะ
อืม กินแกงเห็ดเพาะน้ำกันครับ
ขอบคุณหลายๆ
อืม ห่อนๆเลยครับเอามาสดเบิ่งเจอ
โอ้ยยังอยากสุดเลยอยากซีเบิ่ง
<laughs> ที่เบิ่งจะข้ามเบิ่งกันนะพี่น้อง มาเป็นตาแซ่บ
เอา
ไปมา
ตักให้บ่
มา มาเด้อมาเด้อ
เสียบตัวเสียบ
อืม อืมบังเปาะเด้อท่านแกงเห็ดเพาะอีกแล้วล่ะ อืม เสาะดีเสาะดี มามามาครับ
อ่อนๆอยู่เนาะ
อืม
เห็ดอ่อนๆซิมอีกจักเที่ย
อืม
ก่อนสิได้กินซิมก่อน ก่อนสิกินกับข้าวหมดพอดีละค่ะซิมก่อน
<laughs> เนื้อ ซิมหน้าซิมหลังกับหมดตัวนี้ อืม
ฮ้อน
<laughs>
อืม
เอา
อ่อนดีแซ่บอยู่ค่ะ ก็ท่านใดสนใจเสื้อ เป็นเสื้อของน้องอุ้มบุญก็ทักมาได้เด้อค่ะ ที่เบอร์พ่ออูดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าสอง
ครับ
ไอดีไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก ก็น้องอุ้มบุญอูดทักมาได้ค่ะ
ครับมันก็เป็นค่าขนมให้น้องเนาะ
พอได้เป็นค่าขนมทางเพจก็
ค่าหญ้าค่าหยังให้น้องค่ากล้วย
ทักมาได้ค่ะทางเพจพังอุ้มบุญ
อืม
กับมื้อนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญเป็นกำลังใจให้อุ้มบุญกับครอบครัวแม่ฟ้าใส เป็นเสือเป็นผ้าถุงก็อยากได้ก็ทักมานะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ